ดีนะคะ วันนี้ก็พามาชมนะคะ รีวิวการจัดส่งต้นไม้นะคะ ของร้านเกษตรยุคใหม่นะคะ วันนี้ก็จะส่งแบบอ่าบล็อกใหญ่นะคะแบบบล็อกใหญ่เดี๋ยวให้ดูนะคะ อันนี้เป็นบล็อกนะคะ เป็นบล็อกใหญ่ที่อ่าเราได้จัดขึ้นรถไปแล้วนะคะ เป็นรถกระบะรั้วนะคะ เป็นรถกระบะรั้วแล้วก็จะมีแบบเข่งนะคะ แบบเข่ง เข่งทุเรียนสายพันธุ์พวงมณีนะคะ ไซส์ติดลูกแล้วนะคะ ติดผลที่ต้นเลยนะคะ ที่เราได้รีวิวให้ลูกค้าดูนะคะอ่าชุดนี้นะคะจะเป็นชุดที่แบบว่าเขาจะออกผลผลิตแล้วนะคะ ลูกค้าเอาไปก็ออกผลผลิตได้เลยนะคะ วันนี้ก็มารีวิวให้ดูนะคะ การจะส่งต้นไม้นะคะเนี่ยเราก็จะห่อสแลนแบบที่ให้ดูอยู่เลยนะคะ ก็จะห่อสแลนให้มิดชิดเลย แล้วก็เก็บความชื้นด้านล่างนะคะ ด้านล่างเราก็จะเก็บความชื้นให้ทั้งหมดเลยนะคะ คันนี้ก็จะส่งไปสองที่นะคะ จะไปที่อ่ากรุงเทพทั้งสองท่านเลยนะคะ ก็จะไปพ่วงรถด้วยกันนะคะ ก็จะได้ช่วยแบบว่า save ค่าส่งของลูกค้านะคะ ถ้าไม่เต็มเที่ยวนะคะ ไม่เต็มเที่ยวเราก็สามารถจะอ่าไปรอไปพร้อมกันได้นะคะ แต่ถ้าเต็มเที่ยวเลยนะคะอ่าบางท่านก็แบบว่าเอ่อส่งไปเต็มเที่ยวเลยเที่ยวรถเลยจะได้คุ้มค่าส่งนะคะ แต่วันนี้ก็จะไปสองท่านนะคะ ไปเอ่อเขตแสมดำแล้วก็ไปบางขุนเทียนนะคะสองสองท่านเลยนะคะอ่าลูกค้าที่สนใจนะคะ การจะส่งแบบอ่ารถกระบะรั้วแบบนี้นะคะ ต้นทุเรียนเราก็จะห่อให้แบบนี้นะคะ เอาไปไม่เสียหายเลยนะคะ แล้วก็การจะส่งแบบนี้รถกระบะรั้วหกล้อสิบล้อสิบล้อพ่วงอยู่ที่จำนวนต้นนะคะ ลูกค้าที่สนใจก็ add ไลน์เข้ามาแจ้งทางไลน์ได้เลย ต้องการสายพันธุ์อะไรนะคะร้านเกษตรยุคใหม่ของเรานะคะ เรามีต้นไม้หลากหลายชนิดหลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเข่งเล็กเข่งใหญ่ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ต้นเล็กต้นใหญ่นะคะ แบบไซส์ถุงแบบไซส์เข่งนะคะ แบบบล็อกนะคะ แบบออกลูกแล้วอะไรเราก็มีทั้งหมดเลยนะคะ ให้ลูกค้าเลือกนะคะ แบบไซส์ใหญ่แบบนี้ก็มีหลายสายพันธุ์นะคะ มียาวลิ้นจี่มีหมอนทอง มีพวงมณี มีกบชายน้ำมีหลงหลิน มีเยอะเลยนะคะ หลายสายพันธุ์มันแจ้งไม่หมดเลย แต่ถ้าลูกค้าแบบคิดได้ว่าเอออยากจะปลูกสายพันธุ์อะไรนะคะ ลูกค้าก็สอบถามเข้ามาทางไลน์ได้นะคะ ว่าทางร้านของเรามีไหม แต่ทางร้านตอนนี้ปีนี้นะคะอ่ามีสามร้อยกว่าสายพันธุ์นะคะ ปีนี้เราก็จะสะสมสายพันธุ์ทุเรียนเพิ่มไปนะคะ เพิ่มไป อีกร้อยสายพันธุ์หนึ่งร้อยสายพันธุ์นะคะอ่าลูกค้าที่อ่าสนใจนะคะ เป็นทุเรียนสายพันธุ์พื้นบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอ่าสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่มูซังคิงมาเลหนามดำนะคะอ่าหนามดำกับมูซังคิงมาเลนะคะ เป็นทุเรียนที่เราสั่งต้นพันธุ์มาจากประเทศมาเลนะคะ เป็นของแท้เลยนะคะ อันนี้เป็นของแท้เลยของเรานะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้ ลูกค้าจะ add ไลน์เข้ามาโทรทางไลน์หรือว่าจะโทรเข้ามาเบอร์ตรงที่ อ่าดาววางไว้หน้าคลิปได้เลยนะคะ โทรเข้ามาสอบถามได้ หรือที่ลูกค้าท่านไหนที่ติดตามร้านเกษตรยุคใหม่มาตลอดนะคะ ติดตามการส่งต้นไม้นะคะ มาตลอดลูกค้าก็สามารถ อ่าดูชมต้นไม้ชุดไหนชอบก็มาแจ้งทางไลน์ได้เลยนะคะ แจ้งทางไลน์ได้เลยว่าต้องการอ่าสายพันธุ์นั้นนะคะ สายพันธุ์นั้นๆนะคะค่ะเราก็จะมีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศนะคะ วันนี้ก็เป็นการจัดส่ง แบบรถกระบะรั้วนะคะ เที่ยวนี้จะไปอ่าบล็อกใหญ่แล้วก็แบบเข่งนะคะ ทั้งบล็อกทั้งเข่งแล้วก็มีดินด้วย เดี๋ยวจะมีอ่า ไม้ผลด้วยนะคะ จะมีทุเรียนนะคะ ทุเรียนเป็นยาวลิ้นจี่เป็นมูซังคิงมาลีแล้วก็หลายสายพันธุ์นะคะ ที่ทางร้านของเราจะส่งวันนี้ทั้งต้นไม้ทั้งผลไม้นะคะ ทั้งต้นทุเรียนทั้งผลทุเรียนนะคะ วันนี้ก็จะส่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทีมงานเกษตรยุคใหม่ของเรานะคะ ที่อาจจะส่งต้นไม้อ่าคัดต้นไม้จะส่งต้นไม้ให้ลูกค้าอยู่ทุกวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการจัดส่งแบบเหมากล่องไปรษณีย์แพ็คลงกล่องเคอรี่นะคะ หรือว่าการจะส่งแบบรถกระบะรั้วแบบนี้นะคะ ลูกค้าที่สนใจนะคะอ่าแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไซส์ไหนนะคะ เรามีครบทุกไซส์เลยนะคะ ไซส์เข่งที่เราทำนะคะ มี ตั้งแต่รุ่นมินินะคะ เล็กสุดเบอร์หกนะคะ แล้วก็จะมาเบอร์ห้านะคะ เบอร์สี่ เบอร์สาม เบอร์สอง เบอร์หนึ่ง เบอร์ศูนย์ แล้วก็บล็อกใหญ่สุดนะคะ บล็อกใหญ่สุดเดี๋ยวพาไปดูวันนี้เราออกไปหนึ่งบล็อกนะคะ ให้ลูกค้านะคะ ให้ลูกค้าอ่าไปที่บางขุนเทียนนะคะ ลูกค้าออเดอร์เข้ามาทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่บล็อกใหญ่แบบนี้เลยนะคะ แบบบล็อกใหญ่เลยนะคะ บล็อกละ สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ดูนะคะ เป็นลูกออกลูกแล้วนะคะ ต้นประมาณนี้ออกลูกแล้วนะคะ ลูกค้าซื้อไปนะคะ ไปโชว์หน้าร้านนะคะ หรือว่าเอาไปปลูกหน้าบ้าน หรือว่าพื้นที่แบบใกล้ๆบ้านนะคะ มีพื้นที่น้อยๆ เอาไปต้นเดียวได้กินลูกเลย ไม่ต้องไปนั่งรอเป็นสี่ปี สามปี สองปีนะคะ ต้นนี้เอาไปออกลูกเลย เอาปลูก เอาต้นไม้แบบนี้ไปหนึ่งต้นนะคะ แล้วก็เอาปุ๋ยไปด้วยหนึ่งกระสอบนะคะ ปุ๋ยที่ให้ผลผลิตนะคะ ให้ดอกนะคะ เอาไปพร้อมกันเลย ถ้า ถ้าซื้อไซส์นี้ไปนะคะ ลูกค้าต้องเอาปุ๋ยไปด้วยหนึ่งกระสอบ เอาไปอ่าปลูกแล้วก็ใส่ปุ๋ยตัวนั้นเลย ปลายปีออกผลผลิตเลยนะคะ เพราะว่าลำต้นโคนต้นกิ่งของเขาแบบแข็งแรงสมบูรณ์พร้อมให้ผลผลิตเลยนะคะ ดูนะคะลำแบบนี้ออกลูกได้โตมากแล้วนะคะ อ่าลำดูเดี๋ยวให้ดูลำนะคะ อันนี้เป็นลำเลยนะคะ ดูดูดูลำโตขนาดนี้เนี่ย ดาวขึ้นไปไม่หักแล้วนะคะ ลำของเขาแบบโตมากแบบนี้นะคะ ขึ้นทุเรียนไม่หักแล้วนะคะ ลำลำโตแบบนี้นะคะ อ่าดูโคนต้นนะคะ โคนต้นแบบบึกมากเลยนะคะ ลำแบบโตมาก อ่าไซส์นี้ไม่หักแล้วขึ้นไป เพราะว่าเขาโตให้ให้ลูกผลผลิต ปีแรกไว้ได้ สามสี่ลูกนะคะ เนี่ยดูนะคะลำต้นไม่ต้องกลัวโทรมนะคะ เพราะเรามีวิธีการดูแลต้นไม้อย่างดีนะคะ ดูแลต้นไม้ต้นไม้จะไม่โทรมนะคะ ไว้ผลผลิตนะคะ ดูทุเรียนสายพันธุ์พวงมณีของเรานะคะ ที่ อ่าติดเข่งตรงนี้นะคะ ตอนนี้ออกไปจะหมดแล้วนะคะ พวงมณีหลายร้อยเข่งเลยตอนนี้ก็เอาออกไปโล่งๆจะหมดแล้วนะคะ พวงมณีที่แบบติดเข่งติดลูกแบบนี้ ลูกค้าที่สนใจนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์พวงมณีนะคะ ราคาโปรลดพิเศษเข่งละ หกพัน บาทนะคะ ที่ติดลูกแล้วนะคะ ชุดนั้นมีทั้งหมด สองร้อย กว่าเข่ง ตอนนี้ออกไปเหลือประมาณสักสิบกว่าเข่งแล้วนะคะ พวงมณีอ่าลูกค้าที่สนใจนะคะ อยากต้องการปลูกสายพันธุ์พวงมณีแบบเข่งใหญ่ออกลูกแล้วนะคะ ก็ โทรเข้ามาสั่งทางไลน์ได้ หรือว่าโทรเข้ามาเบอร์ตรงได้ หรือต้องการแบบไซส์ราคาประหยัดนะคะ ราคาประหยัดต้นทุนต่ำก็มีนะคะ ไซส์ถุงเบอร์สิบพร้อมปลูกก็สองร้อยบาทก็มีนะคะ แล้วก็ไซส์ถุงเบอร์สิบสี่หรือว่าเป็นแบบเข่งเล็กนะคะ เข่งเล็ก เข่งเล็กเบอร์หกนะคะห้าร้อยบาทของเราก็มี หรือว่าต้นพันธุ์แบบกลางๆ สองพัน บาทแบบนี้ สามพัน บาท ห้าพัน บาทนี่เราก็มีเยอะเลยนะคะ ถ้าใหญ่สุดพวงมณีจะราคาแค่ หกพัน บาทเองติดลูกแล้วออกไปก็กินลูกได้เลยนะคะ เอาไปปลูกนะคะ เอาไปปลูกไซส์ หกพัน บาท ปลายปีออกลูกกินผลผลิตได้เลยไม่ต้องรอนะคะ บางท่านบอกว่าอ่าลุงอายุเยอะแล้วป้าอายุเยอะแล้วแบบนี้นะคะ เอาไปปลูกกลัวจะไม่ได้กินผลผลิตนะคะ ก็เลยเอาต้นใหญ่ไปดีกว่าแบบเนี้ยต้นเดียวคุ้ม หกพัน บาทได้กินลูกเลยนะคะอ่าดีกว่าเยอะคุ้มค่ากว่าเยอะเลยนะคะ จ่ายเงินแค่ครั้งเดียวไม่ต้องรอซ่อมทุเรียนอีกนะคะ เพราะว่าต้นไม้เนี่ย แข็งแรงแข็งแกร่งอยู่กลางแดดแบบนี้ทั้งหมดนะคะไซส์เข่งเราจะเลี้ยงแดดแบบนี้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวเลยว่าต้นทุเรียนจะตายนะคะ เลี้ยงแดดนะคะอ่าลูกค้าที่สนใจจะส่งแบบนี้นะคะ รถกระบะรั้ววันนี้กระบะรั้วออกไปทั้งหมดสี่คันนะคะ ออกไปสี่คัน ลูกค้าที่สนใจแบบนี้นะคะ ก็ add ไลน์เข้ามาโทรแจ้งทางไลน์ได้เลยนะคะ วันนี้อ่าพอดีตรงกับวันหยุดวันเสาร์วันอาทิตย์ดาวก็สามารถมาถ่ายรีวิวให้ดูได้นะคะ เป็นวันหยุด แต่ถ้าวันไหนขึ้นทุกวันวันจันทร์ถึงวันศุกร์ดาวจะไม่ได้มาถ่ายรีวิวให้ดูนะคะ เพราะว่าดาวต้องทำงานประจำนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นวันหยุดแบบนี้ดาวก็จะมาถ่ายให้ลูกค้าให้ เอฟ ซี ช่องเกษตรยุคใหม่ได้รับชมกันนะคะ การจัดส่งต้นไม้ของเรานะคะ เป็นมาตรฐานเลยนะคะการการจัดส่งนะคะลูกค้าสามารถสั่งซื้อได้ อันนี้เป็นดินนะคะ เป็นดินที่ผสมแกลบเรียบร้อยนะคะ ดินรองก้นหลุมเราก็จะแถมให้ลูกค้าไปนะคะ ลูกค้าสั่งซื้อนะคะ ตัวนี้เป็นทุเรียนไซส์ใหญ่บล็อกใหญ่เลยนะคะ เราแถมตัวดินตัวนี้ไปให้ปลูกนะคะ แล้วก็ปุ๋ยดอกปุ๋ยลำต้นด้วยนะคะเราจะมีปุ๋ยทั้งหมดไปให้ลูกค้าแล้วก็เขียนรายละเอียดไปนะคะ อ่าปุ๋ยด้วยนะคะ เดี๋ยวก็จะขึ้นรถแล้วก็มีผลด้วยนะคะ ของลูกค้านะคะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ มาคัดหน้าร้านแวะมาได้เลยนะคะ ร้านเกษตรยุคใหม่ของเรานะคะ อยู่อำเภอมาบตาขุนจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ลูกค้าสามารถแวะมาได้ทุกวัน ตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันเสาร์นะคะ วันอาทิตย์ร้านปิดหนึ่งวันนะคะ วันอาทิตย์ปิดหนึ่งวันให้คนงานได้พักผ่อนนะคะ เพราะว่าเหน็ดเหนื่อยกันมาตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันเสาร์แล้วนะคะ เหนื่อยกันทุกวันวันละบางวันตั้งแต่ตอนเช้านะคะ จนถึงนู่นเลยบางบางคืนก็เที่ยงคืนตีหนึ่งก็มีนะคะ น้องแอดมินก็ทำงานหนักเหน็ดเหนื่อยกันนะคะ รับออเดอร์ถึงตีสองตีสามทุกคืนนะคะ ตื่นเช้าหกโมงก็ต้องตื่นมาเขียนออเดอร์ส่งของให้ลูกค้าอีก ก็เหนื่อยกันมาทั้งอาทิตย์เลยนะคะ ทีมงานเกษตรยุคใหม่ของเราก็ยินดีรับใช้นะคะยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาสั่งซื้อทางไลน์หรือแวะเข้ามานะคะ หน้าร้านของเรายินดีต้อนรับเลยนะคะ ลูกค้าอยากให้เข้ามาช่วงนี้จะได้ชิมเนื้อทุเรียนด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้หน้าร้านของเราเดี๋ยววันสองวันนี้เราก็จะตัดผลนะทุเรียนนะคะ มาวางตรงหน้านี้เลยเดี๋ยวจะตั้งโต๊ะตรงนี้ใครมาซื้อต้นไม้ก็จะได้ชิมเนื้อไปด้วยนะคะ อย่าลืมแวะมานะคะ เดี๋ยวมาตั้งโต๊ะหน้าร้านตรงนี้นะคะ ตรงป้ายตรงนี้เลยหน้าถนนตรงนี้แหละ แล้วก็เอาผลทุเรียนหลายๆสายพันธุ์มากองไว้นะคะ อ่า เอามากองสักวันหนึ่งสักยี่สิบสามสิบลูกเผื่อลูกค้าที่มานะคะ จะได้แวะชิมเนื้อด้วย เดี๋ยวเริ่มตั้งแต่น่าจะเป็นพรุ่งนี้เข้าไปเก็บผลนะคะ อ่า แล้วเราก็จะเอามาวางไว้ให้ลูกค้าชิมเนื้อ อันนี้ก็จะเป็นผลทุเรียนนะคะ อันนี้ผลทุเรียนใช่ไหม อันอันนี้จะเป็นผลทุเรียนนะคะ ผลทุเรียน เราก็จะส่งนะคะ เนี่ยเราก็จะเขียนชื่อเอาไว้นะ อันนี้เป็นของคุณกำธรอันนี้เป็นของคุณสุรศักดิ์นะคะ เราก็เขียนชื่อเอาไว้ทั้งหมดเลยนะคะ อ่า ของลูกค้าที่สั่งซื้อนะคะ สั่งซื้อต้นทุเรียนผลทุเรียนไปพร้อมทั้งคันรถเลยนะคะ นี่ต้นทุเรียนเต็มแล้ว อันนี้ก็จะเป็นผลทุเรียนนะคะ ผลทุเรียน ผลทุเรียนที่อ่าสั่งซื้อนะคะ เป็นสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่นะคะ แล้วก็มูซังคิงมาเลนะคะ อ่า อันนี้ลูกค้าไม่ต้องรอเลยไปอ่าสั่งแบบนี้ไปต้นทุเรียนไปปลูกชิมลูกด้วยนะคะ แบบนี้ก็เลยไม่ต้องรอเลยเราแถมไปให้ด้วยนะคะ ลูกค้าที่มาสั่งซื้อช่วงนี้เพราะว่าต้นพันธุ์ที่แปลงของเราก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ สายพันธุ์ไหนที่เก็บได้ช่วงนี้ลูกค้าสามารถเข้ามาสอบถามได้นะคะ อ่า อันนี้ร้านเกษตรยุคใหม่ของเรานะคะ จะส่งเดี๋ยวรถออกคืนนี้ กรุงเทพพรุ่งนี้เช้าก็ไปถึงแล้วลูกค้ารอรับต้นไม้นะคะ เดี๋ยวทางอ่าคน ขับรถก็จะโทรไปหาลูกค้า โทรแจ้งลูกค้านะคะ